สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำปอเปี๊ยะสดสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มีเต้าหู้แผ่น แตงกวา เห็ดหอม พริกชี้ฟ้าสีแดงสีเขียวต้นหอม ถั่วงอก กุนเชียง ไข่ไก่ หมูสันนอก วันนี้เราใช้หมูสันนอกนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม ชิ้นยาวแบบนี้ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวโพด ผงพะโล้ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมะขามเปียก เกลือป่น ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แผ่นแป้งปอเปี๊ยะวันนี้เราก็ซื้อมาจากร้านขายโรตีสายไหมค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำถั่วงอกเนี่ยไปลวกก่อนค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วเราก็จะนำถั่วงอกลงไปลวกค่ะ ถั่วงอกเราก็ลวกไม่นานนะคะ พอให้เขาสลบเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เราจะมาทอดไข่กันค่ะ วันนี้กระทะของเราเป็นเทฟลอน เราจะใส่น้ำมันพืชนิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเยอะ กิ้งกิ้งใส่นะค่อยๆใส่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็กิ้งให้ทั่วกระทะก่อนค่ะ หน้าตาไข่ที่เราทอดไว้ ต่อไปไปทอดกุนเชียงกันต่อเลยค่ะ กุนเชียงวันนี้เราทอดแบบใส่น้ำค่ะ ทอด กุนเชียงใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรง แล้วเราค่อยๆกิ้งเขา เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ทอดกุนเชียงมาจนสุกเหลืองแล้ว เดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ น้ำที่จะราดปอเปี๊ยะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่ผงพะโล้ลงไปค่ะ เห็ดหอมที่เราหั่นไว้ลงไปต้ม หมู ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำหวานแต่งสีค่ะ ถ้าใครชอบสีเข้มๆก็เติมลงไปได้อีกนะคะ เราใส่ 2 ช้อนโต๊ะเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ทีนี้เราก็ต้มนะคะ ให้หมูสุก เราจะนำเต้าหู้นะคะ ลงไปต้ม รวมกันเลยค่ะ เต้าหู้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นำไปต้มพร้อมกันเลยค่ะ จะได้มีกลิ่นหอมของเครื่องพะโล้ ตอนนี้เราก็ต้มมาประมาณ 10 นาทีแล้วนะคะ หมูของเราก็สุกแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณ 5 นาทีค่ะ เราจะตัก ทุกอย่างขึ้นมานะคะ กรองเหลือแต่น้ำเอาไว้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ใช้นะคะกระชอน กรองออกค่ะ ให้เหลือแต่น้ำ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงในส่วนของน้ำราดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายเราเตรียมไว้3ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก เราใส่ไป2ช้อนโต๊ะกันค่ะ รสชาตินะคะก็จะเปรี้ยวหวานค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ รสชาติก็จะมีความเปรี้ยวนำจะได้ตัดเลี่ยนเวลาทาน ทีนี้เราก็ละลายแป้งข้าวโพดค่ะ ตอนที่เราใส่แป้งข้าวโพดเนี่ยเราต้องคนไปตลอดเลยนะคะ คนเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเหนียวๆก็เติมแป้งข้าวโพดลงไปได้อีกนะคะ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ คน ตอนนี้ก็เหนียวถูกใจเราแล้วล่ะค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะคะ พอเวลาเราปิดแก๊สแล้วเราพักไว้สักครู่เนี่ยเขาก็จะยังมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ แป้งสำหรับห่อปอเปี๊ยะวันนี้เราใช้เป็นแป้งโรตีสายไหมนะคะ วันนี้เราซื้อมา1ห่อก็ราคา20 บาท เราจะนำด้านที่เรียบเนี่ยวางไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถั่วงอก เราล้างมือให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วงอก ที่เราลวกไว้ แล้วก็แตงกวาค่ะ เต้าหู้แผ่น หมู กุนเชียงค่ะ เห็ดหอม ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวที่เราหั่นฝอยๆไว้ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ม้วนนะคะ แล้วก็ดันเข้าหาตัวแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาห่อแผ่นต่อไปกันเลยค่ะ เราห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำนะคะมาราดที่ตัวปอเปี๊ยะกันค่ะ ใครชอบทานน้ำเยอะๆก็ราดลงไปได้เลยค่ะ ไข่เจียวที่เราหั่นฝอยไว้ แต่งหน้านิดนึงค่ะ พริกชี้ฟ้าสีแดง สีเขียว นี่ค่ะ ทานคู่กับพริกน้ำส้มค่ะตัดเลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปอเปี๊ยะสดก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ